สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวการหายตัวไปของคุณแม่ลูกสามวัย 32 ปี ชาวฟลอริดา ที่หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา วันพฤหัสบดีที่ 17 เดือนพฤศจิกายน ปี 2011 เวลาประมาณ 3:20 น.มิเชลไปส่งลูกแฝดวัย 3 ขวบของเธอที่บ้านของพ่อของเด็กๆ ที่อยู่ในออร์แลนโด รัฐฟลอริดา พ่อของเด็กๆอาศัยอยู่ที่คาร์เตอร์เกรน และในขณะที่มิเชลขับรถเข้าไปส่งลูกๆของเธอ กล้องวงจรปิดของที่นั่นก็สามารถจับภาพของเธอได้ในเวลาประมาณ 3:17 น.แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเธออีกเลย และในวันนั้นมิเชลก็ไม่ได้เข้าไปทำงาน มิเชลทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่แซนฟอร์ดบาร์ในรัฐฟลอริดา เวลาประมาณ 4:30 ดัสสันน้องชายของมิเชลได้ส่งข้อความไปถามเธอว่าอยู่ที่ไหน เธอตอบเขากลับมาว่าเธออยู่ที่วอเตอร์ฟอร์ด แต่เขาก็ไม่เชื่อว่าเป็นมิเชลที่ตอบกลับข้อความของเขา เพราะปกติแล้วมิเชลจะไม่ค่อยตอบกลับข้อความ และในบ่ายวันนั้นลูกชายวัย 11 ขวบของมิเชลกลับมาจากโรงเรียน และเขาก็ไม่ได้เจอมิเชลอยู่ที่บ้าน เขาจึงได้โทรไปสอบถามน้าสาวและยายของเขาว่าเห็นแม่ของเขาหรือไม่ และทั้งสองก็ตอบกลับว่าพวกเขาไม่เห็นมิเชลเลย และเมื่อทั้งสองรู้ว่ามิเชลหายตัวไป พวกเขาจึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที วันพฤหัสบดีในช่วงเช้ามิเชลจะไปทำงานที่ร้านทำผมของครอบครัว เธอออกจากร้านไปเวลาประมาณ 2 โมง เพื่อที่จะไปรับลูกแฝดของเธอที่เนอร์เซอรี่ หลังจากนั้นเธอก็ไปส่งลูกแฝดของเธอที่บ้านของพ่อเด็กๆ แล้วเธอก็กลับมานอนพักผ่อนก่อนที่เธอจะออกไปทำงานที่บาร์ในตอนเย็น แม่ของมิเชลเล่าว่าไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้น มิเชลและอดีตสามีของเธอ ได้มีปัญหาเกี่ยวกับค่าแหวนหมั้น ที่ตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะเป็นคนจ่ายค่าแหวนหมั้น จนทำให้ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกัน เพราะตอนที่ทั้งคู่อยู่ที่โรงแรม เกิดมีปัญหากันจนทำให้มิเชลโยนแหวนใส่อดีตสามีของเธอ จากระเบียงห้องของโรงแรม จนทำให้แหวนเสียหาย และมิเชลก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่กับผลตัดสินของศาลที่ว่าให้ทั้งคู่จ่ายค่าแหวนคนละครึ่ง ซึ่งมิเชลต้องจ่ายประมาณ 2,500 ดอลลาร์ และเธอก็พูดกับแม่ของเธอว่า นี่เป็นเรื่องที่น่าอับอายที่สุดในชีวิตของเธอ เรื่องราวของมิเชลและอดีตสามีของเธอได้ถูกนำไปเผยแพร่ในรายการทีวีรายการหนึ่ง ซึ่งเป็นการเผยแพร่เกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ต้องเลิกลากัน การเผยแพร่ครั้งนี้มิเชลเล่าว่าการแสดงทั้งหมดเป็นความคิดของสามีของเธอ มิเชลได้เล่าให้ศาลฟังว่าสามีของเธอแอบไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นถึง 7 คน และเรื่องนี้ก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวของมิเชลก็เป็นได้ แต่เขาก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของมิเชลหรือไม่ แม่ของมิเชลได้กล่าวกับนักข่าวว่าเดลเป็นพ่อที่ดีของลูกๆแฝดของพวกเขา แต่เขากับมิเชลจะมีปัญหากันมาโดยตลอด และนักข่าวก็ได้ถามแม่ของมิเชลว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของมิเชลหรือไม่ เธอก็ตอบว่าเธอไม่รู้ แต่เธอก็สังเกตว่าเขาดูเสียใจมากเมื่อรู้ว่ามิเชลหายตัวไป และน้องสาวของมิเชลก็บอกว่าเขาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่สืบสวนเป็นอย่างดี ก่อนที่มิเชลจะหายตัวไปชีวิตของเธอกำลังจะดีขึ้น เธอกำลังจะเรียนจบสถาบันด้านความงาม และรอรับใบอนุญาตด้านความงาม หลังจากที่เธอเรียนจบ เธอได้วางแผนไว้ว่าเธอจะทำงานร่วมกับน้องสาวและแม่ของเธอ ที่ร้านเสริมสวยของครอบครัวที่อยู่ในเมืองโอเบียโด ในรัฐฟลอริดา และเพื่อนๆของเธอก็บอกว่าเธอไม่มีวันที่จะทิ้งทุกอย่างของเธอไปอย่างแน่นอน เมื่อครอบครัวและเพื่อนๆของเธอรู้เรื่องการหายตัวไปของมิเชล พวกเขาก็เริ่มค้นหามิเชลโดยการสร้างเพจ Facebook เพื่อใช้ในการอัปเดตข้อมูลคดีการหายตัวไปของมิเชล หลังจากที่พวกเขาสร้างเพจได้ประมาณ 2-3 วันก็มีคนเข้ามาติดตามเพจประมาณ 3,500 คน หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้จัดทำใบปลิวคนหายของมิเชลขึ้นมา และได้ระดมเงินเพื่อเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ให้ข้อมูลและนำไปสู่ตัวมิเชล ในวันที่มิเชลหายตัวไป เธอขับรถฮัมเมอร์สีดำของเธอ และในบ่ายวันศุกร์เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบรถของมิเชลอยู่ที่ฝั่งตะวันตกของเมืองออร์แลนโด ซึ่งเป็นเมืองที่มิเชลไม่เคยไปมาก่อน น้องชายของมิเชลบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเธอถึงไปที่นั่น ทั้งๆที่เธอไม่เคยไปมาก่อน ครอบครัวและเพื่อนๆของเธอกลัวว่าอาจจะมีใครบางคนขึ้นไปบนรถของเธอ และบังคับให้เธอขับไปที่นั่นก็เป็นได้ ซึ่งรถของมิเชลถูกพบอยู่ในลานจอดรถของอพาร์ตเมนต์ที่มีชื่อว่า Warden Palm สติกเกอร์ติดไว้บนรถเพื่อโฆษณาธุรกิจฟอกหนังของเธอถูกดึงออก เจ้าหน้าที่สืบสวนบอกว่าโทรศัพท์ของเธอมีการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายในเวลาประมาณ 2 ทุ่มของวันพฤหัสก่อนที่เธอจะหายตัวไป โดยเจ้าหน้าที่สืบสวนพบสัญญาณใกล้กับร้านเจสซี่แบล็กซาลอน ซึ่งอยู่บนถนนโอ๊กริล ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของออร์แลนโด หลังจากนั้นสัญญาณโทรศัพท์ของเธอก็หายไป เพื่อนๆของเธอจึงช่วยกันออกค้นหาเธอในบริเวณนั้น โดยหวังว่าพวกเขาจะพบเบาะแสบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับมิเชล และทางอพาร์ตเมนต์ที่พบรถของมิเชลได้ยกลานจอดรถของอพาร์ตเมนต์ส่วนหนึ่ง ให้เป็นศูนย์บัญชาการชั่วคราวของคดีเธอ ในวันเสาร์มีอาสาสมัครกว่า 150 คน มารวมตัวกันที่นั่นเพื่อช่วยออกค้นหาร่องรอยของมิเชล และโทรศัพท์ iPhone ของเธอที่หายไป และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำสุนัขตำรวจมาช่วยค้นหา การค้นหาในครั้งนี้ดำเนินไปตลอดทั้งสัปดาห์ ในวันจันทร์แม่ของมิเชลได้ออกมาขอร้องผ่านสื่ออีกครั้ง เพื่อขอความร่วมมือในการออกตามหาลูกสาวของเธอ ด้านเจ้าหน้าที่สืบสวนได้ออกมาบอกว่า พวกเขาได้ติดตามทุกๆข้อมูลที่พวกเขาได้รับมา แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการตรวจสอบก็ไม่พบหลักฐานที่ชัดเจน และเจ้าหน้าที่ก็ไม่พบหลักฐานใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมาย พวกเขาจึงคิดในทางที่ดีว่าพวกเขาจะสามารถพบมิเชลที่ยังมีชีวิตอยู่ และเจ้าหน้าที่สืบสวนก็ยังกล่าวอีกว่าพวกเขายังไม่ได้ตัดสินอะไร เนื่องจากยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการสืบสวน ในวันอังคารแม่ของมิเชลได้ไปออกรายการทีวีรายการหนึ่ง เธอได้รับเชิญให้ไปพูดคุยเกี่ยวกับคดีการหายตัวไปของมิเชล และเธอก็เชื่อว่ามิเชลน่าจะยังมีชีวิตอยู่ เธออาจจะอยู่กับใครบางคนที่ไม่ยอมให้เธอกลับมาหาครอบครัว แม่ของเธอก็ได้แต่ภาวนาว่าเธอจะได้กลับบ้านทันเวลา เพื่อฉลองวันขอบคุณพระเจ้ากับครอบครัวของเธอในวันพฤหัส ในคืนวันอังคาร พอล ลูนี่หัวหน้าตำรวจของออร์แลนโด ได้เข้าไปพบครอบครัวของมิเชล และพวกเขาก็ได้ให้คำมั่นสัญญากับครอบครัวของมิเชลว่า พวกเขาจะพยายามทำทุกอย่างให้เจอตัวมิเชล ในวันขอบคุณพระเจ้ามีอาสาสมัครประมาณ 50 คน ช่วยกันออกตามหามิเชล ทุกคนสวมเสื้อยืดที่มีรูปของมิเชล ขณะที่พวกเขาค้นหาเบาะแสเพิ่มเติมบริเวณรอบๆรถของมิเชล แต่พวกเขาก็ไม่พบเบาะแสใดๆ วันรุ่งขึ้นหลังจากวันขอบคุณพระเจ้า แม่ของมิเชลตัดสินใจเสนอเงินรางวัลจำนวน 50,000 ดอลลาร์สำหรับข้อมูลที่นำไปสู่การส่งลูกสาวของเธอกลับมาอย่างปลอดภัย หลังจากนั้นแม่ของมิเชลก็ได้เพิ่มเงินรางวัลอีก 5,000 ดอลลาร์ เพื่อหวังว่าเงินรางวัลจำนวนมากนั้นจะช่วยให้เธอเจอลูกสาวของเธอได้เร็วขึ้น วันที่ 28 เดือนพฤศจิกายน ปี 2011 เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ออกมาประกาศว่าเดล สมิธเป็นผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียวในการหายตัวไปของมิเชล และเขาก็ปฏิเสธที่จะเข้าเครื่องจับเท็จ เจ้าหน้าที่สืบสวนได้เข้าค้นบ้านของสมิธตั้งแต่วันแรกๆที่มีรายงานการหายตัวไปของมิเชล แต่เจ้าหน้าที่สืบสวนไม่ได้ออกมาเปิดเผยว่าพวกเขาพบเบาะแสอะไรบ้าง เมื่อแม่และญาติๆของมิเชลรู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาเปิดเผยชื่อของผู้ต้องสงสัย เธอก็ได้แต่หวังว่าเดลจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสืบสวน และให้เขาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในสิ่งที่เขารู้ เพื่อเจ้าหน้าที่สืบสวนจะได้ตามหาตัวมิเชลได้ ทางด้านทนายความของสมิธได้ออกมาปฏิเสธว่าลูกความของเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของมิเชล และเขาก็ยังบอกอีกว่ามิเชลหายตัวไปได้ประมาณ 12 วันเธอน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว และเขาก็อ้างว่าในวันนั้นหลังจากที่มิเชลไปส่งลูกฝาแฝดที่บ้านของเดล เธอก็ออกจากที่นั่นไปทันที จากนั้นเดลก็พาเด็กๆไปที่บ้านแม่ของเขา พวกเขาไปถึงที่นั่นประมาณ 4 โมงครึ่ง ทนายความของเดลยังกล่าวอีกว่าเดลไม่มีเวลาเพียงพอที่จะทำอะไรกับมิเชลอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเดลจะตกเป็นผู้ต้องสงสัย แต่ผู้พิพากษาก็ตัดสินว่าเขาสามารถที่จะเลี้ยงดูลูกๆฝาแฝดของเขาได้ ในวันที่ 7 เดือนธันวาคม ปี 2011 เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ไปพบโทรศัพท์ iPhone ของมิเชล ซึ่งอยู่ในกล่องสีชมพูดำขาว เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงได้เรียกแม่ของมิเชลเข้าพบทันที เพื่อให้เธอช่วยยืนยันว่าใช่โทรศัพท์ของมิเชลหรือไม่ เมื่อแม่ของเธอไปถึงที่นั่น เธอก็สามารถยืนยันได้ทันทีว่าเป็นโทรศัพท์ของมิเชล โดยเธอบอกว่าทุกคนในครอบครัวจะคุ้นเคยกับโทรศัพท์ของมิเชลเป็นอย่างดี แม่ของมิเชลรู้สึกตื่นเต้นมากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพบโทรศัพท์ของมิเชล เพราะเธอหวังว่าเธอจะต้องได้พบกับลูกสาวของเธอในไม่ช้า แต่หัวใจของเธอต้องแตกสลายเมื่อรู้ว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนไปพบโทรศัพท์ของมิเชล ตกอยู่ในทะเลสาบในเบลไอซ์ของฟลอริดา ซึ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างคอนโดของเดลและพ่อแม่ของเขา แม้ว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนจะพบโทรศัพท์ของมิเชลอยู่ใต้น้ำ แต่โทรศัพท์ของเธอยังอยู่ในสภาพที่ดีมากจนเหลือเชื่อ เมื่อการสืบสวนคดีของมิเชลเข้าสู่สัปดาห์ที่ 4 นักประดาน้ำและทีมเจ้าหน้าที่สืบสวนก็ได้ออกค้นหามิเชลในพื้นที่คลองเล็กๆ ซึ่งพ่อของเดลเป็นเจ้าของ แต่พวกเขาก็ไม่พบเบาะแสใดๆเพิ่มเติม วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2012 นักประดาน้ำและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ถูกส่งไปยังทะเลสาบบับบี้ ที่อยู่ในย่านโฮเดนไฮส์ของออร์แลนโด หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีการพบศพของมิเชลที่นั่น และครอบครัวของมิเชลก็ได้ไปที่ทะเลสาบนั้น เพื่อดูการค้นหาของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ทุกคนก็ต้องผิดหวังเพราะพวกเขาไม่เจอเบาะแสใดๆ เมื่อการสืบสวนดำเนินมาถึงเดือนที่ 6 เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ยอมรับว่าพวกเขาหมดหนทางในการออกค้นหามิเชล พวกเขากล่าวว่าพวกเขาได้รับแจ้งเกี่ยวกับเบาะแสของมิเชลมากกว่า 700 ครั้ง และพวกเขาก็ทำการค้นหามาแล้วกว่า 10 ครั้ง แต่ก็ไม่พบเบาะแสใดๆ ยกเว้นแต่รถยนต์และโทรศัพท์ของมิเชล หลายเดือนผ่านไปหลังจากที่ไม่มีความคืบหน้าของคดี และใกล้ถึงวันครบรอบ1 ปีของการหายตัวไปของมิเชล ครอบครัวของเธอเพื่อนๆและญาติพี่น้องของเธอ ก็ได้มารวมตัวกันออกค้นหาเธออีกครั้ง แต่ก็ไม่พบเบาะแสใดๆ ทุกคนเชื่อว่ามิเชลน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว และทุกคนก็หวังว่าสักวันความจริงจะปรากฏ ในเดือนมกราคมปี 2013 ครอบครัวของมิเชลได้ยื่นฟ้องเดลในคดีการเสียชีวิตโดยมิชอบของมิเชล ทนายความของครอบครัวของมิเชลได้กล่าวว่า เขาเชื่อว่ามีหลักฐานที่เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าเดลมีความประมาทเลินเล่อหรือกระทำผิดบางอย่าง ที่ส่งผลให้มิเชลต้องเสียชีวิต ในวันครบรอบการหายตัวไป 2 ปีของมิเชล เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาเผยแพร่วิดีโอสั้นๆ ที่แสดงให้เห็นว่ารถของมิเชลไปจอดติดไฟแดง ซึ่งอยู่ห่างจากอพาร์ตเมนต์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบรถของเธอจอดทิ้งไว้ประมาณ 1 ไมล์ และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่า ใครเป็นคนขับรถของมิเชล ต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนได้ออกมารายงานว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนกำลังตามหาผู้ต้องสงสัยรายที่2 เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าจะต้องมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของมิเชลมากกว่า1คน ในเดือนกันยายนปี 2014 ผู้พิพากษาของฟลอริดาได้ตัดสินว่าคดีการฟ้องร้องของเดล สามีของมิเชลได้รับอนุญาตให้ดำเนินการต่อ แต่เดลอดีตสามีของมิเชลก็ยังคงให้การปฏิเสธเกี่ยวกับการหายตัวไปของมิเชล และเขาก็กังวลว่าสิ่งที่เขาพูดในการพิจารณาคดีแพ่ง อาจจะถูกนำมาใช้กับเขาในคดีอาญาภายหลังก็เป็นได้ ครอบครัวของมิเชลได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลในเดือนพฤศจิกายน ปี 2016 ศาลก็ได้ตัดสินให้อดีตสามีของมิเชลตอบคำถามบางข้อที่เขายังปฏิเสธ แต่ไม่นานการสืบสวนคดีของเธอก็ต้องหยุดชะงักลง และอีก2 ปีต่อมาทนายความของเดลได้เรียกร้องให้มีการยกฟ้องคดี เนื่องจากคดีนี้มีความล่าช้า เดือนพฤศจิกายนปี 2018 ผู้พิพากษาได้แจ้งว่าการฟ้องร้องดำเนินคดีโดยมิชอบสามารถดำเนินการต่อไปได้ ในเดือนสิงหาคมปี 2023 คดีนี้ก็ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ และครอบครัวของมิเชลก็แน่ใจว่าเธอน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่คดีของเธอก็ยังถูกจัดให้อยู่ในประเภทคดีคนหาย และไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงได้จนกว่าจะพบศพของเธอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ